Are you ready?
เย้
อ่ะเด็กๆเต้นตามใจชอบเลยค่ะอ่ะ
แล้วพี่
เออ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย
สาวผู้คอย
ไอ้โบ
ตำรวจช่วย
จับ
ช่วย
ปราบปรามผู้ร้าย
มาวัน ปูน
ช้างมีค่ามากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ปูน มาตูนมาแล้ว
อ่ะจับมือกันก็ได้ใครไม่กล้าเต้นช่วยเพื่อนเต้นก็ได้อ่ะจับน้องด้วยค่ะไอ้อุ่นจ๋า
มีแขนไปก่อน
อ่ะ
ว่าจับด้วย
อ่ะจับกันด้วยอาจจะเป็นวงก็ได้
กับพี่จะจับกับเมย์หอย
คุณหมอรักษาผู้ป่วย
อ่ะหมุนไปทางนี้ค่ะ
ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้า
อ่ะอาจจะทำเป็น W ก็ได้ค่ะทำเป็น W ทำเป็น W
ยช้าง มีค่ามากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้าน
อ้าวเป็นวงไอ้อุ่นขาไปเลยค่ะ
เดี๋ยว วงเป็นวงกลม
โอเค stop อยู่กับที่ค่ะ
ไม่น้องไปนั่งทำแสดง
ทหารทำท่ายังไงทหารทำท่าแบบคุณ ปึ้ง ปีปี go back ค่ะ
โกแบ็ก
sit down
ครูเมื่อไหร่ผอจะมา
โอเคค่ะ thank you นะคะ
อยากทำกิจกรรม
sit down please
ว้าว
วันนี้ครูยีนมีอะไรให้ดู อุ้ยพี่หมีแพนด้ามาที่ไหนคะ
น้องแมวด้วยดิ
No no
น่ารัก
no no
หนูชอบน้องแมวหนูชอบน้องแมว
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน
ไม่เอาดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้พี่หมีแพนด้าจะมาแนะนำอาชีพในฝันให้กับเด็กๆนะครับ
อยากเป็นทหาร
วันนี้พี่หมีแพนด้ามี
จะได้เป็นคุณหมอเป็นคุณหมอ
บัตรภาพ
โอ้ย
ขอพี่หมีแพนด้ามาเอาก่อนนะครับ ว้าวพี่หมีแพนด้ามีตะกร้า มาให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะให้ทำบัตรคำเกี่ยวกับอาชีพในฝันของเด็กๆนะครับ เด็กๆคนไหนอยากทำบ้างยกมือขึ้นครับ
ไม่ทำไอ้หนู
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ไม่ทำเหมือนกัน
วันนี้พี่หมีแพนด้าจะแนะนำนะคะเอาเด็กๆทุกคนตั้งใจดูแผ่นแรกเป็นอะไรเอ่ย
นี่จะยกมือทำไมพวกเราอยู่ทางนี้ น้องมีจับไม่ได้
ว้าว คนนี้เป็นผู้ช่วยของคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาล ลองทายดูสิครับ
พยาบาลพยาบาล
ว้าว very good เก่งมาก คนนี้คือ
หนูพูดก่อน
นางพยาบาล
ไม่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
หนู พูดก่อน
ภาษาอังกฤษเก่งค่ะไอ้น้องไออุ่น ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ Nurse
เนื้อ
Nurse
เนื้อเนื้อ
Nurse
เนื้อ
นางพยาบาล
นางแม่บาบา
น้องไอุ่นมารับเอานางพยาบาลไปเลี้ยงดูหน่อยค่ะ โอเค very good.
หมู
Next next ต่อไปนะคะ next ว้าวว้าวว้าวมีบางคนได้ยินเสียงเมื่อเช้าว่าอยากเป็นคนนี้
ชาวนาผมชาวนา
ใครนะ
ชาวนา
ชาวนา น้องทามอยากเป็นชาวนา
ชาวนาชาวนาผมอยากเป็น
ทำไมอยากเป็นชาวนาคะ
ไม่อยากเป็น
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
ชาวนาชาวนา
Farmer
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 ชาวนา
ชาวนา
Very good. ใครจะรับคนนี้ไปดูแล
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อมก็ได้เหมือนกันนะคะ Come on น้องทามครับ Very good.
ชาวนาเอาไว้ปลูกข้าว
อุ๊ย เดี๋ยวจะหาชาวนาให้พี่อ้อมอยู่ มันมีอยู่นะครับชาวนา
อ้อมอยากเป็นชาวนาเหรอ
แต่ตอนนี้มันยังหาไม่เจอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็คงจะเจอ
ครูทำไมระบายสีขอบมันอ่ะ
นะ
มันขาวเหมือนโรงพยาบาลเลย
ตะกี้มีใครอยากเป็นพยาบาลบ้างนะคะ มันมีอยู่2แผ่น
หนู
น้องอะไรคะ น้องมุกหมา
ครู เมษาอยากเป็นพยาบาล
ได้ค่ะ ไม่มันมีอีกนะคะ เชิญค่ะ โอเค
มุ้งใหม่ไม่ได้อยากเป็นเลยนะมุ้งใหม่ไม่ได้โรงพยาบาล
ต่อไป น้อง
นี่ขอแม่พยาบาลด้วย
ต่อไปนะคะ
หนูเอานะ
อุ๊ย ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพฟันของเราโดยตรง
หนู
หนึ่งสอง
หมอฟัน หมอฟัน
อะไรคะ หมอฟัน
หมอฟัน
พี่อบอ้อมอยากเป็นหมอฟัน หมอฟันเวลาเราปวดฟัน ฟันเราผุหรือว่าเราปวดฟันนะคะ เราต้องไปหา
หมอ
หมอฟัน
ฟัน
หมอฟันภาษาอังกฤษเรียกว่า dentist
เด็นที
dentist
เด็นที
อบอ้อมครับ ตบมือให้อบอ้อมหน่อย
เอาหนูพูดหมอฟันก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ เค ได้ค่ะ น้องไออุ่นค่ะ หนูก็ได้เหมือนกัน ได้คนละหนึ่งแผ่นนะคะ โอเคนะคะ นะ เดี๋ยวพี่ไออุ่นก็จะ เดี๋ยวครูยีนจะมีรางวัลให้อีกนะคะสำหรับเด็กดี โอเค ต่อไป อุ๊ย มีอีกคนนึงที่จะอยู่กับพยาบาลไออุ่น
คุณหมอเหรอ
ที่จะอยู่กับพยาบาลไออุ่น คนนี้
คุณหมอคุณหมอ
ใครคะ
คุณหมอ
Doctor
เยอะ
Doctor
เยอะ
เอ Doctor นี่รู้สึกว่ามีคนมีความฝันอยากเป็นด็อกเตอร์นะคะ Raise your hand ใครครับ
การ์ตูน
ใครครับ
การ์ตูน
การ์ตูนอาการ์ตูน come on ตบมือให้น้องการ์ตูนหน่อยค่ะ Very good นะค Doctor นะคะ doctor doctor next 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 ว้าวมีบางคนเมื่อวานนี้
หมอฟันอยู่
บอกครูยีนว่าอยากจะเป็นเหลือเกิน ใครนะ ใครนะ ปกป้องประเทศชาติของเรา
ทาน
ใครนะ
โต๊ะ
อยากปกป้องประเทศชาติของเรา
โต๊ะ โต๊ะ
อะไรคะ
โต๊ะโต๊ะทหาร
อะไรคะ
ทหาร
ทหาร ว้าว น้องโตอยากเป็นทหารไหมครับ อยากเป็นเชิญครับ Come on เอาทหารไปดูแลหน่อยครับ Very good อยากเป็นทหาร
เรือท่านแล้วก็มี
Next next มีอีกไหม
และ
มีอีก มีอีก
ทหารเหรอครู
ว้า
สวัสดี
ว อุ๊ย
มาตรวจฉันหน่อย
มีบางคนชอบร้องรำทำเพลงชอบเต้น
ฟัน ฉันเป็นปืนด้วย
ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ
อาชีมีตัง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 
อาชีพนี้ อะไรคะ อาชีพนี้มีชื่อว่า
ป๋อมแปมป๋อมแปมป๋อม
นักร้องเอ้ย นักเต้น นักเต้น นักเต้นหรือนักเต้นหรือนักร้องก็ได้นะคะ dancer and singer
เมษา เม ษาป๋อมแปมป๋อ มมีตัง
อ่ะพูดตามค่ะ singer
นี่เด้อ
การ์ตูน การ์ตูน go back please go back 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 sit down on your seat.
มีตังมีตังตังอยู่นี่
Okay, very good. Singer คนไหนอยากเป็น singer
มีตัง
มีตังนะ come on very good มีตังอยากเป็น singer
มีตัง ก็รับได้แล้วนะ
Next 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 อุ้ยเวลามีไฟไหม้
หมอไม่มีปืนอะไรหาหมอเนี่ยหาหมอเลย
เวลามีไฟไหม้ตามบ้านเรือนตามสถานที่ต่างๆ เด็กๆก็จะได้ยินเสียงรถวิววิววิวแล้วก็จะมีพนักงานคนหนึ่งที่มาทำอะไรคะ
รถดับเพลิง
ดับเพลิงมาดับเพลิง คนที่ดับเพลิงเขาเรียกว่าอะไรคะ พนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิง เขามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ fireman
ไฟ
fireman
ไฟ
คนไหนอยากเป็น fireman เนาะ
มีมีมี
ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ
มี
มีใครอยากเป็น fireman ไหม
หนู
ไม่อยากดับเพลิงเหรอโอ้อบอ้อมก็เป็นได้นะครับ
มี
คนบางทีความฝันเราอยากมีหลายอาชีพนะคะ มีอาชีพที่เรารักมากที่สุด
หนู
และอาชีพรองที่เราอยากจะเป็นนะคะ
แปม
อ่ะ น้องอบอ้อม come on
ครูหนูอยากได้อีก
โอเค thank you very good.
อยากได้อยาก ไม่อยากมา
Next next next
กูอยากได้อ่ะอยากได้อยากได้
แป๊บนึง
อยากได้
เฮ้ยมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ อาชีพนี้คอยส่งจดหมาย หรือว่าส่งพัสดุต่างๆ
ไปรษณีย์ไปรษณีย์ไปรษณีย์
Very good มีโอถูกต้องค่ะ คนนี้มีชื่อว่า postman
โพสแมน
postman
โพสแมน
Very good postman ใครอยากเป็น นะ โอ้ คนไหนดีนะ
ผม
เออพี่การ์ตูนได้ยังใครยังไม่ได้
เมษา
โอ้ น้องปอมแปมยังไม่ได้ค่ะ Come on
กับพี่เมษา
Come on
กับน้องมี
Postman เป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ Very good
โอ้เอาเดี๋ยว
พี่แออีกคนหนึ่ง
ทำน้ำมีมีดด้วยนะ
ใครเอ่ยชอบทำกับข้าวเนาะ
เอาไว้ฝัน เชฟกระทะเหล็ก
เชฟก็ได้
นี่ไงปืนอยู่ข้างหลัง
แล้วก็เขามีอีกคิวหนึ่งนะพ่อครัวพ่อครัว
พ่อครัว เชฟ
พ่อครัว
พ่อครัว
cook ก็ได้นะ cook ก็ได้ใครอยากทำกับข้าวคะ เฮ้ยน้องเมษายังไม่ได้น้องให้เมษาดีกว่านะอ่ะเมษาค่ะ เดี๋ยวมีอีกค่ะ เดี๋ยวคุณยินจะให้เลือกอีกนะคะ โอเค
ผมชอบทำอาหารให้แม่
โอ้
สวัสดีครับ
มีอีกอาชีพหนึ่ง
ผมชอบทำอาหาร
เหมือนใครคะ
คุณครู
มีอีกอาชีพหนึ่งปิ้ง
ขอหน่อยเลย ครู
คุณครู คุณครูมีหน้าที่อะไรคะ
สอนเด็กๆผมอยากเป็นครู
สอนเด็กๆนะคะอย่างเช่นคุณครูยีนไหนคนไหนอยากเป็นคุณครูยกมือ
ไปนั่งตัว
เย้ ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากนี้ก็อยากเป็นหลายคนนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังคุณครูนะคะ ถึงจะได้โตมาเป็นคุณครู อันนี้ ยังไม่ได้ให้ใครนะคะ เด็กๆ โอ้ นี่คนนี้ไงที่ยังไม่ได้ มีลินค่ะ เชิญค่ะ มีลินอยากเป็นคุณครูไหมคะ
ทำไมอบอ้อมันได้สองอันอ่ะหูใส่ได้
อยากเป็นค่ะ อ๋อเดี๋ยวหนูก็จะได้เหมือนกันครูยีนเอาทำมาเผื่อโอเค very good sit down
พี่ดา
วันนี้พี่หมีก็หมดเวลาเพียงแค่นี้ ขอลาเด็กๆไปก่อน เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อไป
เมื่อไหร่
กิจกรรมสร้างสรรค์ของเด็กๆวันนี้เด็กๆหันมา
โอ้มันได้เยอะจังเลย
มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวให้อ่ะพี่ไออุ่นเดี๋ยวดูนะคะ นี่ มีเยอะแยะคุกใช่ไหมคะ โอเค
หนูได้
thank you ก่อน thank you very good อ่ะ
ผมก็อยากได้
เด็กๆหันมาทางนี้ turn around turn around
ได้ โต๊ะก็ดักได้
ขอแนะนำ no no sit down on your seat please sit down on your seat and turn around only เด็กๆหันหน้ามาดูทางครูยีนอย่างเดียวนะคะ ขออธิบายนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นศิลปะสำหรับเด็กๆวันนี้ ก็จะให้เด็กๆทำบัต
ดูดิดูนะ
รอาชีพนะคะ จากไม้ไอศครีม นี่ปิ้ง วิธีทำนะครับ เด็กๆก็เอาเลือก
เอาไม้ตาติวมาจาก
อาชีพสองแผ่นหนึ่งคนได้สองแผ่นนะ
เอาไปเก็บด้วยมันไม่มีขา
เอามา พอได้มาปุ๊บ คนไหนอยากจะใช้กรรไกรตัดเป็นรูปร่างก็ได้ หรือใครอยากจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมก็ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก
อันนี้แก็งเรา
ใช้กาว ใช้กาว นี่กาว เด็กๆก็ใช้กาวนะคะ พี่แพนด้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เด็กๆใช้กาว กาวก็จะมีทั้งกาวแท่ง ถ้าใครถนัดกาวแท่งก็ใช้กาวแท่ง ใครที่ถนัดกาวที่ใช้พู่กันนะคะ อันนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ เด็กๆก็ใช้กาวลาเท็กซ์ทาด้านหลังของภาพนะลูก แบบนี้
ไม่มีหรอก
ครูยีนจะทำให้ดูนะคะ ทาด้านหลัง นี่คือด้านหลังของภาพนะคะ เด็กๆไปทาด้านหน้าที่มีภาพได้ไหม
ไม่นอน
ถ้าทาด้านหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ติด
มันจะติด ภาพเราจะมองเห็นไหมคะ
เห็น
เวลาภาพมันโดนกาวมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เราต้องเห็นข้างหลังเห็น
มันจะเป็นยังไงคะ
มองเห็น
มันก็จะละลาย เสร็จแล้วเราเอาสองแผ่นนี้มาประกบด้านหลัง ทาแค่แผ่นเดียว มันก็สามารถติด แต่ก่อนที่จะติดเด็กๆ เอาไม้ไอศกรีมตรงนี้นะคะ
มาติดก่อน
แปะเอาแค่นี้ค่ะ เอาแค่ครึ่งเดียวของภาพนะคะ แปะลงไปก่อน เสร็จแล้วตามด้วยอีกภาพหนึ่ง ประกบลงไปปุ๊บ ว้าว ถ้ามันไม่พอดีเด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะเราสามารถตกแต่งให้มันพอดีกันด้วย
กันไก่
กรรไกรนะคะ เด็กๆก็จะได้อะไรเอ่ย
สปอน
น้ำ
ลงไหน
เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็น
เห็นไหมคะ อยากทำแบบนี้หรือยัง ไหนคนไหนอยากทำยกมือขึ้น โอเค เดี๋ยวจะให้ทำนะคะ แต่ว่าต้องแบ่งคนละ5นะคะ ส่วนกลุ่มนี้ เด็กๆนั่งก่อน ยังไม่ทำค่ะ
หนูอยากทำปุ่มนั้น
มี2กลุ่มนะคะ
ผมอยากทำปุ่มนั้น
ส่วนอีกมุมหนึ่ง Sit down please.
ขอยอม
Very good.
ขอยอมทำปุ่มนั้น
นี่โต ขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเด็กๆ ให้วาดภาพ
พี่เมย์ทำมาแล้วทำ
อาชีพที่เราอยากจะเป็นนะคะเสร็จแล้ว
แล้ว
อย่าลืมระบายสีให้สวยงาม
อ๋อลง มา
แล้วเขียนจอช้างด้วยนะคะ
ตัว ตัว
โอเคไหมคะ
ป้า
โอเค
จ้า
Everybody sit down on your seat please.
พี่การ์ตูน ไม่ลงมือ
If you're happy and you know it, clap your hand.
ป้าป้า
If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it and you really want to show. If you're happy and you know. And sit down please. Lady front.
นี่
Lady front.
นี่
ครูยีนจะตัดครึ่งนะ แบ่งครึ่งเด็กๆก่อน ติ๊ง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 แบ่งครึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนั้นนะ ติ๊ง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 หรือว่าเด็กๆจะเลือกเองนะคะ
คู่ เลือกเอง
โอเค very good ถ้าให้ครูยีนแบ่งก็ได้ หรือเด็กจะเลือกเองก็ได้อ่ะ
ผมอยากเลือกเอง
กลุ่มที่หนึ่งได้แก่วาดภาพระบายสี เชิญค่ะ 5 คน
มาแม่
เชิญค่ะ
มาแม่แปม ตูนมา
กลุ่มที่2ประดิษฐ์บัตรภาพอาชีพในฝันเชิญค่ะ
มาแม่ เม มา เมมา
โอ ใครลืม fireman กับ dentist หนอใครลืม fireman กับ dentist อ่ะกลุ่มนี้นะคะใครลืม
พี่นั่งนี่เลยนั่งนี่ นั่งนี่ ไปตำรวจ เอา
fireman เอาภาพตัวเองใส่ในกระเป๋าเสื้อไว้ก่อน
เห็นหน้า พี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
fireman ใครคะ fireman
ไม่ได้ ไปไหม
โออ้อมใช่ไหมครับ
ไปอยู่เกมนี้ก็ได้
โออ้อมใช่ไหมครับ
ไม่เป็นมา
ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ก่อน
ไอติมเลย
เดี๋ยวพอเราไปตรงนู้นเดี๋ยวค่อยทำนะคะ
พวกไหน พวกไหนขออยู่ด้วยได้ไหมมาอยู่กับพี่มาพี่โอ้หยิบกันได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะหยิบเลย
อยู่จากนี้ครับ
เวลาเราติดไม้ไอศครีมเราดูด้วยนะว่าต้องเอาหัวขึ้นนะลูกนะ
ครูครับได้แล้วครับ
อย่าเอาหัวทิ่มลงนะ
ครูครับผมเห็นได้แล้วครับครู ครับได้แล้วค่ะ
Very good เก่งมากครับผม
ครูครับผมเอาไม้กระทิ่มติดต้นเรื่องผม แล้วก็อยากไม่ใช่ช้างแล้วเป็นตัวยืดยิงคนได้
ว้าวอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเลือกมา
ไหมดูไหนเอาครูใบนี้
นี่ไงครับ เลือกเอาเลยครับ
วาดอาชีพคุณ
นะเลือกมาอีกเลยค่ะ มาประกบกัน
นี่แหละ
หนูได้หรือยังลูก
ได้ตรงไหนอยู่ตรงไหน
กาวอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้
ตำรวจ อุ้ยเราอยากเป็นตำรวจนี่ไง
ถ้าเป็นกาว เราจะสังเกตว่าถ้าเราใช้กาวตัวนี้มันไม่ค่อยติดนะลูกกาวน้ำใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้กาวลาเท็กซ์เท่านั้นมันถึงจะติด
โอ้ครูติดเลย
ไม้ไอศครีมนะคะ
ครูครับติดป้ายอะไรครับ
ไหนเขาดูหน่อยว้าว very good แต่ว่ามันจะขยับนิดนึงไหมโอ้ได้อยู่นะคะ
ครูครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะครูยีนช่วยแตะให้
แบบนี้ นี่ครับโอ้ผมได้แล้ว
ว้าว
ที่ดาวออกมาว่า
ขยับตอนถ้ากาวมันยังไม่แห้งเราก็ขยับให้มันตรงๆกันนิดนึงนะคะ อย่าให้เบี้ยวนะลูก เดี๋ยวจะไม่สวย เลือกได้ยังคะ เอาหัวขึ้นค่ะ เอาหัวขึ้น
นี่โอ้ยกด
เอาหัวขึ้นมานี้ประกบเลยลูกประกบ
ดูมาตา
ประกบได้ไหมเอ่ยโอ้
นี่อะไร
มีตังชอบสีม่วงเหรอ
เราอย่าไปแกะ อะไรเราจะทำให้ตรง
ถ้าไม่ตรงเราก็ดึงออก ขนาดที่กาวยังไม่แห้งมันดึงออกได้นะลูก เราก็ขยับให้ตรง คนไหนใช้กรรไกรแต่งภาพได้ก็ตัดให้มันพอดีกันได้นะคะ ตัดให้มันพอดีกัน
ผู้ขับไม่ซื้อขนมเหรอครับ
แล้วก็ เดี๋ยวครูยีนจะเขียนชื่อให้เด็กๆนะคะ เราก็จะเอาไปวางไว้ด้านหน้า แล้วก็เป็นสื่อการเรียนให้เด็กๆได้ด้วย
พี่ จ๋า
ค่ะ หรือเด็กๆจะเอากลับบ้านดีไหมคะ วันนี้ให้เอากลับบ้าน เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่า
ครูครับพี่ต้องสีมันแล้วครับ
อาชีพในฝัน น้องมีตังค์นะคะ
กับ
ว้าว very good มีตังค์ Finish <laughs> Finish ได้แล้วคราวนี้โต๊ะนี้ว่างนะคะ move on ได้นะครับผม very good finish โอเค
มันเป็นครับแล้วบอกไหนอ่ะ มันเป็นของอันนู้น
Finish ในช่วยให้บอก
ไม่
finish พูดด้วยครับ finish
มันมีของอันนู้น ฟินิชก็มีนั่นไง
Finish เสร็จแล้วครับผม
ไม่ใช่
Move แล้วก็เลือก
มันเป็นดอกนี่
ผลงาน อันต่อไปเลยนะครับใส่กระเป๋าเสื้อไว้ใส่กระเป๋าเสื้อไว้
อัน ไม่ใช่ของเราสักอันเลย เราไม่ได้เอา มีตังมาทำอะไรอีก
อันนี้ของน้องมีลินนะคะทำเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวครูยินแต่งภาพให้นิดหน่อยนะ
ได้อ่ะไป ของไฟไม้ขับได้นะ โอ้ครับมีจะทำแผ่น
นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ย
นี่ไงได้แล้วตังไม่อยากทำแล้วครูลืมเลย
ไม่เอาอะไร มีตังครับผมสิดาว นี่ทำไมมันเปียก เอาแผ่นไหนก็ได้ครับมีหลายแผ่น
ใจแข็งจังมันไม่ ไปเยอะหน่อยนะไหม
พับไปเลย พับแผ่นนี้ก็ได้ โอเค
ไม่ได้เปลี่ยน
โอ้ สวยงามมากเลยครับครูยินแต่งให้ก็ได้นะ ครูยินแต่งให้ก็ได้นะครับ
ได้แล้ว
ต่อไปน้องมี ลินใช่ไหมลูกเดี๋ยวให้ครูยินเปลี่ยนชื่อให้ มีลิน
โอ้โตมือเราแห้งแล้วอ่ะ
ฟินิ